นี่นะสวยๆนะมันติดรองมือก่อน มันมันที่นิ้วก็ได้ไม่ใส่ยาก กินให้อย่างเดียวนะ สองโลสี่สองร้อยแปดสิบแปดจ้า
วันนี้ลูก ลูกไซส์มินิกำลังกินนะผมวันนี้มีกรีดกรีดให้อย่างเดียวนะ ก็กรีดไปก็สามารถแงะกินได้เลยนะเพราะว่าเจ๊อ้อมจะ ปอกให้ กรีดไว้ทุกภูแล้วนะครับผม กรีดผ่ากลางผ่าหลัง ให้ทุกภูนะ ก็จะประมาณนี้
จะได้อยู่เนาะกินแบบนี้เนาะคนสวยกินแบบนี้นะ
สวยครับ
เออนั่นแหละป้า
ประมาณสักสองชั่วโมงได้อะแล้วก็มันจะชาร์จ พอพอผมดับเครื่องสตาร์ทแม่งก็ไม่ติดอย่างเงี้ย
ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับผม
รถจอดไว้สาม
เอาอีกลูกหนึ่ง ลูกนี้ครับ
นี่ได้ไหมได้ไหม ถูกแล้ว
อ๋อ
เออนี่นี่นี่อันนี้สวย
ไม่ตาสีอ่ะสีเหลือง
อ๋อที่ยังไม่สุก ที่ยังไม่สุกนี่มันกินดิบต้องไปปอกเองนะ
วันนี้ลูกค้าเอาไป แบบ แข็งๆนะอันนี้กินอีกหลายวันนะครับผม
มีโลให้โลละร้อยนะยังไม่สุกนะ สองร้อยห้าสิบ สองแปดแปด
ถ้าเป็นถ้าเป็นไม่สุกเจ๊แกขายโลละร้อยนะครับผม เดี๋ยวต้องอีกสองวัน ถึงจะได้กินนะครับผม ถ้าจัดไปสองลูก โลละร้อยยี่สิบบาทครับหมอนทองเลือกได้เลย ลูกนี้เปลือกบางครับสวยด้วย <laughs> แนะนำแนะนำ
สวย
ลูกนี้ครับ แมนครับ มากบ่ สามภู น้อยๆ
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
น้อยน้อยใหญ่ เบิ่งขนาดพัตตาเป็นสะอาด อันนี้กินให้อย่างเดียวนะจ๊ะ
ไปถึงบ้านก็แงะกินได้เลยครับ
อันนี้กินได้เลยไม่นิ่มไม่แข็งชอบไหม
มันไม่ได้ไปที
จ้า
มันมันบ่ได้บอก
บ่เละจ้า
ไปซื้อไปแล้วน้ำผู้นึงอยู่ขอบทางนั่นคอย
เอา
เอา
ที่ไม่เขาเลย
กดกดเบื้องก้อนนั่นก็ได้ครับ
ว่าพันว่าบ่ได้กดเอาเลย บ่เละจ้าบ่เละ
บอเละครับบอเละ
บ่ตัวดอกบาง
บ่ตัว
จ้า สองโลเจ็ด
นี่
สามร้อยยี่สิบสี่จ้ะ
กรีดไปเลย
สามร้อยยี่สิบสี่
ร้อยเดียวร้อยเดียวจ้าร้อยเดียวเลย มาเลยร้อยเดียวร้อยเดียวมาเลย
<laughs> ฝั่งนู้นเป็นแพ็ค
จ้าร้อยเดียว
เป็นแพ็คละร้อยนะครับผม เลแล้วเลแล้วครับผม
ร้อยเดียวเร็ว
นี่นะขีดให้แบบนี้นะไปแกะต่อที่บ้านนะจ๊ะ
ครับ
นี่นะ
ครับผม
สวยอยู่
นี่สวยมาก
ดูใกล้ๆอ่ะ
ไม่จกตาค่ะ
<laughs> บอกแล้ว แนะนำไหมอย่างสวย
มันเว้นมันบ่กินเลย
ครับ
มันว่ามันเละมันบ่กิน
<laughs>
โอ้ยค่อยซื้อให้ไม่หรอก
เอาสองลูกประมาณห้าโลได้ เดี๋ยวเนาะกำลังไปนี่ไม่แข็ง กินให้อย่างเดียวนะวันนี้นะ
ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวเลย
วันนี้แถมเปลือกไปที่บ้านด้วยนะครับผม
สี่บาทไหม
เลยจ้าร้อยเดียวร้อยเดียวจ้า ร้อยเดียวร้อยเดียวสวยๆร้อยเดียว ไปดูไปจิ้มกันก่อนจ้า
เจ็ดสิบหกบาทจ้า สองแปด สองแปดกับสองหกป้าลดหน่อยได้ไหม ห้าโลสี่ ขีดขีดทั้งสองนะจ๊ะ
หกร้อยสี่สิบแปดจ้ะ
โอนนะคะ
ค่ะ
ป้านะคะ
หกสี่แปดค่ะ
เรียบร้อยนะคะ
ไปแล้วค่ะ
นี่นะลูกค้าสวย สวยเนาะ แม่ค้าก็อยากแกะอยู่นะ
<laughs>
แต่มันไม่ไหว หนูดูไลฟ์ทุกวัน
นะครับนี่ครับ
นะคะส่วนมากลูกค้าก็มาตาม
ใช่มาตามเพจ
ร้อยเดียวจ้าร้อยเดียว
ของลูกป้า
ไม่ได้แล้วนะคะ ร้อยเดียวร้อยเดียวใส่ถุงมาเลย
ราคาพิเศษนะครับผมวันนี้ ร้อยยี่สิบบาท
ดูไหมดูกันก่อนจ้าร้อยเดียวร้อยเดียวจ้า
ลูกใหญ่สวยๆนะครับเนี่ย
ร้อยสองร้อยมีจ้าร้อยสองร้อยมี ร้อยสามสิบบาทจ้า
เอาอันนี้ลองมือก่อน
สวยๆร้อยเดียว
แม่มาดู
ร้อยเจ็ดสิบจ้า
แบบนี้แบบนี้นะลองมือ
เอาไหนครับ
ถ้าเป็นลูกจะกรีดให้อย่างเดียวนะคะลูกค้าไปแงะเองนะ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ได้
ร้อยเดียวร้อยเดียววันนี้วันเดียวร้อยเดียวร้อยเดียว
ห้าโลสอง หกร้อยยี่สิบสี่จ้ะ
ร้อยเดียวก็อร่อยได้ร้อยเดียวบาทร้อยเดียวเอาเพิ่มไหม เอาเพิ่มลดให้เอาเพิ่มลดให้
แล้วลูกค้าลูกนี้จัดไปลูกใหญ่ไปเลยนะผม
ขายตามเศรษฐกิจ
ห้าโลสอง
อูเนื้อเหลืองเป็นทองเลยลูกนี้เนี่ย
ครับอ่า
สวยมากเลย
ลูกใหญ่ภูก็จะสวยไปด้วยนะครับ
นี่นะ นี่ไงเหลืองจริงนู่นน่ะเห็นไหม
อืมสวยครับ
สวยนะ
จัดไปเลยสวยๆครับผม
เศษยี่สิบสี่บาทนะคะ
แพ็คแล้วก็เขียนมาวางไว้นี่ไงแล้วก็ออกไป แล้วก็เคลียร์เสร็จแล้ว ร้อยเดียวร้อยเดียวอร่อยได้จ้ะร้อยเดียวอร่อยได้จ้ะร้อยเดียวร้อยเดียว
หาเลี้ยงค่ะเขาก็จะถอนยาก ถอนยากอะไร มีเท่าไหร่
ร้อยเดียวร้อยเดียววันนี้ร้อยเดียว ร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียวสวยๆได้จ้ะร้อยเดียว ร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียว
หอม
ยังไม่ได้สองเห็นหมด ตอนสี่ร้อยจ้ะ ถามแล้วแบบไหนคะ ลองขายถึงตังค์ที่พี่เดช กรอบน้องขายค่าเสือกินให้อย่างเดียวนะคะวันนี้ ลูกประมาณกิโลดีคะ
สามโล กรอบนอกนุ่มในครับ เฮียเคาะให้เลยครับ
สามโลหนึ่งขีด
สามร้อยเจ็ดสิบสอง
นี่นะครับ
นี่ดูวิธีการกรีดทุเรียนนะ เบื้องต้นครับเบื้องต้น <laughs> กลับด้านเอ้
ครับผมอันไหนตัวเล็กร้อยเดียวร้อยเดียว
ครับ เอาสองร้อย <laughs> แบบเป็นแพ็คก็มีนะผมอยู่ฝั่งโน้นนะครับผม
ทานได้เลยครับ
แพ็คละร้อยครับวันนี้แพ็คละร้อย เชิญมาอุดหนุนได้ครับผม ร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะผม
ยังแข็งอยู่ค่ะ แข็งนะ
พิกัดก็ตลาดนัดเรือบินเส้นถนนเส้นเทพารักษ์ มุ่งหน้าไปบางบ่อนะผมเนี่ย
ใช่ครับผ่านจะเป็นแข็งครับผม
อันนี้แพ็คละร้อยนะครับผม สวยๆเลย แพ็คละร้อยร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบนะครับผม เลือกได้เลยครับผม
สองร้อย
ง่ายๆเลยนะผม ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะผมที่กดติดตามช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวเลยครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ เอฟ ซี